สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออมชีจะมาต่อการติวภาษาเดนิชนะคะ ถ้าเราอยากจะตั้งคำถามนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเราจะสร้างประโยคคำถามนะคะ เราจะวางเรียงลำดับคำในโครงสร้างประโยค เราต้องเริ่มด้วยคำกริยาก่อน ตามด้วย subject หรือประธาน และตามด้วย CA นะคะ Central Adverbial ตัวอย่างเช่นนะคะ เช่น Er hun også Brasilianer หล่อนเป็นคนบราซิเลียนเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ Er hun også Thailander หล่อนคนนั้นเป็นคนไทยเหมือนกันไหม แค่นี้ก่อน เราจะมาต่อกันที่ Tid i Danmark Civilstand og børn เวลาในเดนมาร์ก สถานภาพการสมรสนะคะ และบุตรนะคะ ลูกเต้าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน มาค่ะ Dialog 1 มีตัวอย่าง
Hvor længe har du været i Danmark?
Hvor længe har du været i Danmark? Hvor længe har du boet i Danmark? ก็จะเป็นความหมายเดียวกัน คือคุณอาศัยอยู่ที่เดนมาร์กมานานแค่ไหนแล้ว เราสามารถตอบแบบสั้นๆได้นะคะ เช่น
I 1 år og 3 måneder.
I et år og 3 måneder.
Er du gift?
Er du gift? Er du gift? คุณแต่งงานหรือยัง
Ja, det er jeg.
Ja, det er jeg.
Er din mand dansker?
Er din mand dansker? หรือ Er din kone dansker? สามีของคุณเป็นคนเดนมาร์ก หรือภรรยาของคุณเป็นคนเดนมาร์กใช่ไหมนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่เราก็จะว่า
Nej, det er han ikke.
Nej, det er han ikke. Han er Thailander ก็ได้นะคะ ไม่สามีของฉันเป็นคนไทย แต่ถ้าเกิดว่าสามีเราเป็นคนเดนมาร์กเราก็จะบอก Ja, det er han.
Taler din mand dansk?
Taler din mand dansk?
Ja, det gør han.
Ja, det gør han นะคะ Ja, det gør han ใช่ เขาพูดภาษาเดนิช แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้พูดภาษาเดนิชก็จะบอกว่า Nej, det gør han ikke นะคะ ถ้าเราอยากจะถามเขาว่า คุณมีแฟนหรือยัง เราจะถามว่า Har du en kæreste นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถามว่าคุณมีเพื่อนไหมนะคะ เหมือนเขาก็เป็นเพื่อนเรา เราก็เป็นเพื่อนเขา แล้วเราอยากถามว่ามีเพื่อนไหมเผื่ออยากจะรู้จักเพื่อนเขาอะแนะนำเพื่อนเธอให้ฉันรู้จักหน่อยสินะคะถ้าเป็นเพื่อนผู้ชายเราจะพูดว่า Har du en ven นะคะ Har du en ven คุณมีเพื่อนไหมนะคะ อันเนี้ย en ven ตรงนี้คือเพื่อนผู้ชายหนึ่งคนนะคะ หรือถ้าเราจะถามว่าคุณมีเพื่อนผู้หญิงไหม เขาจะใช้ว่า Har du en veninde นะคะ ตรงนี้ Dialog ที่2 Har du børn?
Har du børn?
Har du børn? คุณมีลูกไหม
Ja, det har jeg.
ใช่ ฉันมีค่ะนะคะ Ja, det har jeg.
Hvor mange børn har du?
Hvor mange børn har du? Hvor mange børn har du? คุณมีลูกกี่คนอ้อมเสียงมีปัญหาในการออกเสียง A U O อะไรพวกนี้ของเขามากๆนะคะ จะค่อนข้างที่จะ แต่พยายามต่อไปค่ะ สู้ๆ
To. En pige på 3½ og en dreng på 2.
To en pige på 3½ เด็กผู้หญิง1คน 3 ปีครึ่ง og en dreng på 2 และลูกชาย1คน อายุ2ขวบนะคะ
Hvad med dig? Har du børn?
Hvad med dig? Har du børn? แล้วเธอล่ะมีลูกไหมนะคะ
Nej, det har jeg ikke.
Nej, det har jeg ikke ก็คือไม่ฉันไม่มี อ้อมสิมีประโยคการตอบคำถามแบบสั้นๆมาให้ใช้นะคะ หรือว่า Kortsvar นะคะ ตรงนี้สามารถใช้ได้ในการสอบ A1 A2 ด้วยนะ เป็น Kortsvar Kortsvar med er og har นะคะคำว่า er ในภาษาเดนิชเนี่ยจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นอยู่คือนะคะใช้ได้ เช่น jeg er ฉันเป็น ฉันอยู่ ฉันคือ จะเป็นความหมายประมาณนี้ และ har หมายถึงมีนะคะ ฉันมี jeg har คุณมี du har de har ก็จะเป็นพวกเขามีนะคะ ถ้ามีคนมาถามเราว่า er du gift คุณแต่งงานหรือยังนะคะ เราสามารถตอบสั้นๆได้ด้วยคำว่า Ja, det er jeg ใช่ ฉันแต่งงานแล้ว หรือ Nej, det er jeg ikke. Central adverbial เมื่อกี้เขายกมาไว้ด้านหลังนะคะ Nej, det er jeg ikke มาไว้ด้านหลังนะคะ เป็นคำปฏิเสธ ikke แปลว่าไม่นะคะ Har du børn? Har du børn? Børn คุณมีลูกหรือยังนะคะ Ja, det har jeg ใช่ ฉันมีลูกแล้ว หรือถ้าเรายังไม่มีเราก็จะตอบว่า Nej, det har jeg ikke นะคะ หรืออันที่สองนะคะ การตอบคำถามสั้นๆ จากประโยคที่มีคำว่า gør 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 หรือว่า do นะคะทำ do you do you gør ตรงนี้จะเป็นคำกริยา คุณทำ คุณอาศัย หรือคุณมาจากไหน อะไรอย่างนี้นะคะ จะใช้คำว่า gør ในการตอบนะคะ เช่น Taler du dansk? คุณพูดภาษาเดนิชได้ไหม พูดได้เราก็จะบอกว่า Ja, det gør jeg. Bor du i Danmark? คุณอาศัยอยู่ที่เดนมาร์กหรือเปล่า คุณอาศัยอยู่ที่เดนมาร์กใช่ไหม Ja, det gør jeg. ใช่ ฉันอาศัยอยู่ที่เดนมาร์กจ้ะ หรือ Kommer du fra Thailand? คุณมาจากเมืองไทยใช่ไหม Nej, det gør jeg ikke. ไม่ ฉันไม่ได้มาจากเมืองไทย เอ้า แล้วเป็นคนประเทศอะไรล่ะจ๊ะ แล้วมาจากไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาจากเมืองไทย เราก็จะตอบว่า Nej, det gør jeg ikke แต่ถ้าเรามาจากเมืองไทยเราก็จะบอกว่า Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. ถ้าวางตรงหน้าประโยคเขาจะใช้ jeg แต่ถ้าไปวางไว้ข้างหลังก็จะเป็น ja ก็ขึ้นอยู่กับการออกเสียงนะคะ เขาจะเน้นวิธีการเน้นเสียงของเขาก็จะออกเป็น Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. จิกนิดนึงนะคะทุกคน ต่อ Har du en e-mail adresse? Ja, det har jeg. ต้องสังเกตดูนะคะ ถ้าเขาถามว่า har เราก็ต้องตอบ har เขาถามว่ามีไหม เราก็ต้องว่ามีหรือไม่มี Er du dansker? คุณเป็นคนเดนมาร์กหรือเปล่า พูดภาษาเดนิชเก่งจังเลยนะคะ เราก็จะ Nej, det er jeg ikke. ไม่ ฉันเก่ง แต่ฉันไม่ใช่คนเดนมาร์ก Er du 25 år? คุณอายุ 25 หรือเปล่าโอ้ยดูอ่อนวัยเชียวนะคะ Nej, det er jeg ikke นะ ไม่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 ใช่ 25 จ้า Har du familie i Danmark? Har du familie i Danmark? Nej, det har jeg ikke. ถ้าเขาเริ่มประโยคคำถามด้วยคำว่า har เราก็ต้องตอบด้วยคำว่า har นะคะ ถ้าเริ่มประโยคคำถามด้วย er ก็ต้องตอบด้วย er นะคะ Har du en kæreste? เนี่ยมีไหมอะคุณมีแฟนหรือเปล่า เราก็ต้องตอบว่ามีหรือไม่มี Ja, det har jeg นะคะหรือเราจะตอบว่า Nej, det har jeg ikke. ฉันไม่มีแฟนจ้ะ Men jeg har min mand. <laughs> ฉันไม่มีแฟนแต่ฉันมีสามีค่ะ บอกไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ เล่นตลกนิดนึงเนี่ยค่ะ ตลกตลกหยอกหยอกจริงๆแล้วอ่ะอ้อมสีอ่ะใช้คำว่า kæreste เพราะว่าถ้าเราเน้นเป็นคำอ่านโดยตรงจากตรงนี้วิธีการอ่านนะคะ เขาจะอ่านตามตัวสะกดนะคะ เวลาเขาพูดเขาจะพูดเร็วๆเป็น kæreste har du kæreste har du en kæreste เขาจะแบบนี้เลย แต่เรา har du en kæreste ค่อยๆรวบลิ้นเอานะคะทุกคน Taler du engelsk? Ja, det gør jeg. Er du i skole? คุณไปโรงเรียนหรือเปล่า ไปเรียนภาษาหรือเปล่า อะไรในแนวนี้นะคะ Ja, det er jeg. ใช่ ฉันไปเรียนภาษาอยู่จ้ะนะคะ สถานะยังเป็นนักเรียนนะคะของโรงเรียน Bor du alene? Nej, det gør jeg ikke. คุณอาศัยอยู่คนเดียวหรือเปล่า Nej, det gør jeg ikke นะคะ ไม่ไม่ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว Har du arbejde? Har du arbejde? คุณมีงานทำไหมนะคะ Ja, det har jeg. อันนี้คือเรามีงานทำนะคะ Ja, det har jeg. แต่ถ้าเราไม่มีงานทำเราก็จะว่า Nej, det har jeg ikke นะคะ นี่เลยค่ะก็คือการตอบคำถามประโยคสั้นๆนะคะของ er har og gør นะคะ ถ้ามีคนถามคำถามเรา เราสามารถเอาตรงนี้ไปใช้ได้เลย ประยุกต์ใช้นะคะ ในคำถามที่เราจะได้พบเจอในอนาคต อ้อมศรีขอแนะนำตัวเองในบทนี้ นิดนึง Jeg hedder Panadda, og jeg er 40 år. Jeg er thailander. Jeg kommer fra Udon Thani i Thailand.
Jeg er gift med en dansker. Vi bor i Sjælland. Jeg har været i Danmark i 3 år og 3 måneder. อ้อมศรีอาศัยอยู่ที่เดนมาร์กได้ 3 ปี 3 เดือนแล้ว Jeg har arbejdet นะคะ อ้อมศรีทำงานแล้วด้วยนะคะทุกคน การแนะนำตัวเองแบบประโยคบอกเล่า เวลาการเขียนก็ใช้ subject ขึ้นก่อนตามด้วยคำกริยานะคะ และหลักในการเขียนประโยคคำถามของเขาก็จะใช้คำกริยาตามด้วย subject เสมอนะคะ เราจะมาต่อกันด้วย skole arbejde og transport การไปโรงเรียน อาชีพการงานและการเดินทางนะคะ มาฟัง dialog นี้ก่อน
Hvad laver du?
Hvad laver du?
Jeg går på sprogkursus.
Jeg går på sprogskursus. ฉันไปเรียนภาษานะคะ อันนี้เป็นแบบคอร์ส
Hvorfor det?
Hvorfor det? ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปเรียนภาษา
Fordi jeg vil lære dansk.
Fordi jeg vil lære dansk. Jeg vil lære dansk. เพราะว่า fordi เพราะว่า ฉันจะเรียนภาษาเดนิชไงนะคะ
Hvor ligger skolen?
Hvor ligger skolen? โรงเรียนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนหรอ
I Valdemarsgade.
กรณีการใช้ที่อยู่ i eller på ของเขาเนี่ย อ้อมศรีอธิบายไปแล้วในวิดีโอที่แล้วนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่า y ลงท้ายด้วยคำว่า gade ต้องใช้ i หรือ på นะคะ ไปดูกันได้นะคะ Dialog ที่ 2 Har du arbejde?
Har du arbejde?
Har du arbejde? คุณมีงานทำไหมนะคะ Ja, det har jeg ตอบด้วยความภาคภูมิใจ Ja, det har jeg ถ้าเกิดไม่มีก็บอกว่า Nej, det har jeg ikke ดังที่อธิบายไปแล้วนะคะ
Hvad laver du?
Hvad laver du? คุณทำอะไรเหรอ งานที่ทำอยู่เกี่ยวกับอะไรนะคะ Jeg arbejder i Føtex เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่นะคะ Føtex คล้ายๆทำงานที่บิ๊กซีโลตัสอะไรพวกนั้นแหละค่ะ ก็ทำงาน
Hvad tid møder du?
Hvad tid møder du? Møder ตรงนี้หมายถึงคำว่า meeting หรือว่าการไปพบนะคะ หรือการเข้างานก็ได้นะคะ คุณเข้างานกี่โมง
Jeg møder klokken 8.
ฉันทำงานหรือเข้างานเนี่ยตอน 8 โมงเช้านะคะ
Hvornår får du fri?
Hvornår får du fri? Hvornår får du fri? คำว่า free ตรงนี้ก็คือเหมือนเลิกงานนะคะ ตรงนี้หมายถึงเลิกงานนะคะ คุณเลิกงานกี่โมงนะคะ
Jeg får fri klokken 4.
Jeg får fri klokken 4 ฉันเลิกงานบ่าย4โมงเย็น ที่นี่เขาจะใช้บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเหมือนที่เมืองไทยนะ แต่ถ้าจะพูดเป็น klokken 15 ก็จะบ่ายสามได้เหมือนกัน แต่เขาจะนิยมใช้คำว่า klokken 1 klokken 2 klokken 3 klokken 4 นะคะ อย่างเช่นอ้อมสีทำงานอ้อมสีจะ jeg får fri klokken 3 นะคะ อ้อมสีเลิกงานบ่ายสามโมงนะคะ Men อ้อมสี Jeg har møde klokken 7 นะคะ ก็คือทำงาน7โมงเช้านะคะ มาใน dialog ที่ 3 นะคะ
Hvordan kommer du i skole?
Hvordan kommer du i skole? Hvordan kommer du i skole?
Jeg tager bussen.
Jeg tager bussen. Jeg tager bussen. ฉันนั่งรถเมล์มา
Hvilken bus tager du?
Hvilken bus tager du? คุณนั่งรถเมล์สายไหนมาหรอนะคะ
Jeg tager nummer 16 eller nummer 5.
Jeg tager nummer 16 eller nummer 5 นะคะฉันนั่งสาย 16 หรือว่าสาย 5 มาอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ใช่สาย 8 เนาะ รถเมล์ที่นี่ค่อนข้างที่จะขับ smooth นะคะ นุ่มนวลนะคะ เปิดประตูแล้วก็มาเอาคนพิการขึ้น คนที่นั่งวีลแชร์อะไรพวกนี้ขึ้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เขาก็จะดูว่าเราอะเกาะดีไหม พร้อมที่จะนั่งหรือยังเขาถึงค่อยๆเร่งออกนะคะ เขาจะไม่ขับแบบ ชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่านะคะ ที่นี่ไม่ได้ขับโฉบวิ่งฉิว ไม่ใช่ไม่เห็นความสำคัญของชีวิตของทรัพย์สินของคนอื่นอะ ไม่มีจอดนอกป้ายให้ข้ามไปหนึ่งเลนแล้วก็ไปขึ้นกลางถนนนะคะ No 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 Thailand only อันนั้นน่ะ
Hvor lang tid tager det?
Hvor lang tid tager det? Hvor lang tid tager det? เธอใช้เวลานานแค่ไหน Hvor lang tid tager det?
Det tager 10 minutter.
Det tager 10 minutter. Det tager 10 minutter. ใช้เวลา 10 นาที ต่อไปอันนี้จะเป็นตัวอย่างประโยคในการตอบคำถามนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนถามเราว่าคุณมาทำงานหรือว่าคุณมาโรงเรียนด้วยวิธีไหนนะคะ
Hvordan kommer du i skole?
Hvordan kommer du i skole? หรือ Hvordan kommer du på arbejde? ถ้ามีคนถามเราด้วยคำถามนี้ เราสามารถที่จะตอบสั้นๆ ดังต่อไปนี้ได้เลย ดังต่อไปนี้นะคะ
Jeg går.
ฉันเดิน ฉันเดิน อยู่ใกล้มากเลยเดิน และคนที่นี่ชอบเดินค่ะ จริง
Jeg cykler.
Jeg cykler ในวงเล็บ hver dag ดิฉันปั่นจักรยานไปทำงานทุกวันนะคะ
Jeg tager bussen.
คำว่า bussen ของเขาอะมาจาก en bus เขาสะกดเป็นภาษาอังกฤษเลย bus แต่เขาออกเสียงเป็น bus Jeg tager bussen ฉันนั่งรถเมล์หรือ
Jeg tager toget.
Jeg tager toget Jeg tager toget Jeg tager toget ฉันนั่งรถไฟ สามารถที่จะนั่งรถไฟต่อด้วยรถเมล์ Jeg tager toget og jeg tager bussen นะคะ toget ก็คือ et tog นะคะ อันนี้จะเป็น substantive เป็นคำนาม en eller et นะเดี๋ยวจะอธิบายในวิดีโอถัดไปขอทำการบ้านก่อนเพราะว่าค่อนข้างที่จะเนื้อหาซับซ้อน มีรถหรือว่าดิฉันมีรถนะคะ
Jeg kører i bil.
สวย ฉันขับรถมา คนที่ขับรถมาทำงานเนี่ยเขาสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าที่เหมือนกันหนาวนิดนึงแล้วก็เดินถึงรถแล้วก็ขับอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องห่อหุ้มอะไรมากมายได้ เพราะว่าที่ทำงานข้างในมันก็ร้อนมันก็อุ่นไงสำหรับคนที่ขึ้นรถเมล์หรือขึ้นรถไฟนะคะก็จะต้องห่อตัวเองดีนิดนึงเพราะว่าเวลายืนรอเนี่ยมันก็ต้องสัมผัสกับความหนาวเย็นนะคะเขาก็มีที่ให้รอก็จะเป็นเหมือนซุ้มให้รอ บางที่ก็จะแบบเอาไว้กันลมเฉยๆนะแต่ไม่ได้กันหนาวอะไรมากมาย ส่วนคนที่ปั่นจักรยานนะคะก็ต้องสัมผัสทั้งความเย็นความลม หนาวเหน็บนะคะการห่อตัวเองก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะส่วนคนที่jeg kører i bil ก็จะใช้ชีวิตเก๋ๆนิดนึงค่ะอิจฉาเล็กน้อยนะคะออมสีไม่มีใบขับขี่นะคะทุกคนไม่มีใบขับขี่มาแลกด้วยนะคะเพราะว่าอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ขับรถขับรถไม่เป็นค่ะต้องไปเรียนตั้งแต่ศูนย์เลยนะคะและสามีให้เริ่มเรียนที่เกียร์กระปุกนะคะ manual ไม่ให้ขับเกียร์ออโต้เพราะถ้าขับเกียร์ออโต้จะขับได้แค่เกียร์ออโต้แต่ถ้าขับเกียร์กระปุกปุ๊บจะได้ใบขับขี่แบบ2 type ขับได้ทั้งเกียร์กระปุกและเกียร์ออโต้และดิฉันต้องเรียนด้วยภาษา Danish นี่คือสิ่งที่สามีตั้งเป้าไว้ให้ดิฉันทำให้ได้ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือเป้าหมายค่ะปั่นจักรยานสู้ชีวิตต่อไปค่ะคุณ หรือถ้ารวยหน่อย Jeg tager en taxa.
Jeg tager en taxa.
อันเนี้ยไม่ใช่ 935 935 อะไรเหมือนที่เมืองไทยวะคะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย940 บาทแล้วหรือปะ9ขึ้นแท็กซี่อ่ะอยู่เมืองไทยคือราคาถูกมาก แต่ที่นี่ 9 ปุ๊บ500ไหมกว่าจะถึง 500 บาท 100 โครเนอร์ต้องมีอ่ะขึ้นแท็กซี่ที่นี่แพงนะคะ Jeg tager en taxa ฉันขึ้นแท็กซี่ ฉันขึ้นแท็กซี่มา ถ้าใช้ชีวิตปกติเนี่ย เดินปั่นจักรยาน ขึ้นรถไฟ ขับรถไปเองแล้วไปจอดไว้ตรงสถานีรถไฟ และขึ้นรถไฟไปอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ เราจะไม่ขึ้นรถแท็กซี่นะคะ เพราะการขึ้นรถแท็กซี่หนึ่งครั้งแพงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปกินเหล้าตรงนี้นะคะจะเป็นข้อควรจำสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้ในการอ่านออกเสียงนะคะ จะเหมาะกับการเอาไปใช้ในการ læse dansk นะคะหลักการอ่านนะคะ U T L A T เราจะแบ่งออกเป็น 2 กรณี ก็คือ 1 คือเขาใช้คำว่า aspireret ถ้าเกิดว่าคุณเห็นตัว T มาเป็นตัวแรกนะคะ พยางค์แรกเราจะต้องออกเสียงแบบแผ่วเบา เปล่งออกมาแบบแผ่วเบานะคะ ตัวอย่างคำที่มีตัว T นำหน้านะคะ เช่น
Tak.
Tak.
2.
To.
10.
Ti.
De tager toget til Thisted. Det tager 10 timer.
อันนี้คือตัว t นำหน้า เราจะออกเสียงแบบ pronounce แผ่วเบาออกมา t to tak แผ่วเบาสั้น และอันที่สองนะคะ พยัญชนะตัว t ที่ตามหลัง st หรือ tt จะออกเสียงเป็นตัว d
Staver. 8. 18. Minutter.
Atten atten minut minut เอาหลักนี้ไปใช้นะคะ เอาหลักนี้ไปใช้ อย่าลืมจดนะคะ ตัว t ที่ตาม st ออกเสียงเป็น d ตัว t ที่ตามหลัง t ด้วยกันจะออกเสียงเป็นตัว d ออมสินจะขอใส่ grammatic เกี่ยวกับ pronominer นิดหนึ่งนะคะ เป็น reflexive pronominer นะคะ เขาจะสะท้อนกลับไปที่ประธานของประโยคใครถูกกระทำนะคะ มันจะสะท้อนกลับไปหาใคร และวิธีการออกเสียงจะออกสั้นๆนะคะ ถ้าเอามาไว้ตรงหลังประโยค ดังต่อไปนี้ Jeg vasker mig ฉันอาบน้ำให้ตัวเอง ฉันอาบน้ำให้ตัวเอง Du vasker dig Du vasker dig คุณอาบน้ำให้ตัวคุณเองนะคะ คุณนั่นแหละที่อาบน้ำให้คุณเองเนาะจะให้ใครมาอาบน้ำให้ Hun han vasker sig. Vi vasker os. Vi vasker os. I vasker jer. I vasker jer. De vasker sig. สังเกต อันนี้เอาเป็นวิธีการจำง่ายๆเลย Han hun den de reflexive pronominer ของเขาจะใช้อันเดียวกันเลยก็คือ sig han hun den de และ de ที่เป็น flertal ก็จะใช้ reflexive pronominer อันเดียวกันก็คือ sig ดังตารางนี้นะคะ วิธีการจำง่ายๆก็ให้เขียนตารางขึ้นแบบนี้ เพื่อที่จะให้ตัวเองนะคะ ได้เข้าใจง่ายขึ้นอ้อมสินขอใส่ pronominal กรรมหรือว่าผู้ถูกกระทำเนี่ยให้นิดนึงเพราะว่าไหนๆก็ได้ตารางไปแล้วเนาะทุกคนอ้อมสินให้ไปนิดนึงเนาะ Jeg ringer til hende eller ว่างนะคะ ringer til อันเนี้ยไม่ยากนะคะ ถ้าเราเห็นตารางเรามีตารางของเราแล้วเมื่อกี้ Jeg ringer til hende eller จุดจุดจุด ringer til ตรงนี้เขาพูดถึงบุรุษคนที่หนึ่งก็คือใหญ่ บุรุษคนที่สองก็คือ hende นะมีอยู่สองคน เพราะฉะนั้นนะ subject หรือประธานของ hende ก็คือ hun ในช่องว่างนี้เราก็ต้องใส่ตอบเป็น hun นะคะ eller hun ringer til เมื่อกี้ใหญ่เป็นประธาน subject ใช่ไหม hun จะ ringer til ใครอ่ะ ใครเป็นกรรมที่ถูกโทรหาล่ะ ก็จะเป็น mig นะคะ eller hun ringer til mig หรือว่าหล่อนจะโทรหาฉัน อันที่สองค่ะ Du inviterer dem Du inviterer dem eller จุดจุดจุด inviterer Dem ไปดูค่ะ dem subject ของเขาก็คือ de eller de invitere object กรรมของ du ก็คือ dig Vi besøger jer eller subject ของ jer คือใครอ่ะก็คือ I eller I object ของ vi คือใครคะก็คือ os eller I besøger os ก็จะสลับหน้าไปหลังหลังไปหน้านะคะวิธีการจำก็ง่ายๆนะคะถ้ามีตารางนะคะอย่าลืมไปเขียนตารางนะคะทุกคน มาดูที่ end activity ในชีวิตในแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ day ของเรานะคะทำอะไรบ้างนะ
Hun køber ind.
Hun køber ind. Hun køber ind ก็คือหล่อนไปหาซื้อของ Jeg køber ind ฉันก็ไปหาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ grocery พวกของกินของใช้ต่างๆ
Hun tager hjem.
Hun tager hjem. Hun tager hjem ก็คือhunกลับบ้านหล่อนกลับบ้าน
Han spiser frokost.
Han spiser frokost. Han spiser frokost. Han spiser frokost. Jeg spiser frokost. ฉันกินมื้อเที่ยงนะคะ frokost.
Hun slapper af.
Jeg slapper af นะคะฉันพักผ่อนฉัน relax.
Han skriver en e-mail. Han spiller computerspil.
Han spiller computerspil ก็คือเล่นเกมอ่ะ
Hun laver hjemmearbejde.
Hun laver hjemmearbejde. Hun laver hjemmearbejde ถ้าเกิดว่าเราไปเรียนใช่ไหมเรามีการบ้านเราสามารถใช้คำว่า hjemmearbejde hjemmearbejde หรือ jeg laver hjemmearbejde นะฉันทำการบ้านอยู่นะคะ
Han henter børnene.
เขาไปรับลูกนะคะไปรับลูกๆที่โรงเรียนนั่นแหละ
Hun rydder op.
Hun rydder op. Hun rydder op นะคะก็ทำความสะอาด Jeg rydder op ก็คือการแบบเก็บของที่มันรกๆอะ rydder op เหมือนมีแก้วกาแฟเราตั้งอยู่เราต้องเอามันไปใส่เครื่องล้างจานอะไรเงี้ยหรือเราเวลาทำงานแล้วเราก็ต้องเก็บโต๊ะเก็บอะไรที่เราทำงานให้มันดูสะอาด
Han gør rent.
ก็คือ gør rent ก็คือทำความสะอาดนะคะ
Han vasker tøj.
Vasker tøj อันนี้ก็ได้นะ Hvad laver du i weekend? Jeg gør rent og vasker tøj. ฉันทำความสะอาดแล้วก็ซักผ้านู่นนี่นั่นนะคะ
Hun taler i telefon.
Hun taler i telefon. Hun taler i telefon. หล่อนคุยโทรศัพท์อยู่ ถ้าคุณมีคำถามว่า Hvad laver du? อ๋อ jeg taler i telefon. อ๋อ jeg taler i telefon นะคะ
Hun laver mad.
Hun laver mad ก็คือหล่อนทำกับข้าวนะคะ มื้อเย็นทำอะไรบ้างอ่ะ Jeg laver aftensmad. Jeg laver mad นะคะ
De spiser aftensmad.
De spiser aftensmad. De spiser aftensmad.
Han vasker op.
Hun vasker op. Hun vasker op. หล่อนล้างจานนะคะ
Hun læser en bog.
Hun læser en bog. Hun læser en bog. หล่อนอ่านหนังสืออยู่ en bog นะคะ
Hun går en tur.
Hun går en tur. ไปเดินเล่นนั่นแหละ
Han besøger en ven.
Han besøger en ven.
Han får gæster.
Han får gæster. Han får gæster. ก็ถ้าเรามีแขกมาบ้านเราก็ใหญ่ får gæster.
Hun ringer til en ven.
Hun ringer til en ven. Hun ringer til en ven.
Han hører musik.
ฟังเพลง ฟังเพลง Han hører musik.
De ser fjernsyn.
De ser fjernsyn. พวกเขาดูทีวี
Hun går i seng.
Hun går i seng. ก็คือเข้านอนอ่ะ หล่อนเข้านอน
Hun sover.
Hun sover. Hun sover. หล่อนหลับอยู่นะคะ Hun sover. ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รับชมมาจนจะจบแล้วนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์ อ้อมศรีจะค่อยๆหยอดนะคะ เกี่ยวกับสรรพนาม pronominer หรือ substantive อะไรเงี้ย หยอดเข้าไป และโครงสร้างประโยค หลักการเขียน การเรียงคำนะคะ เพราะว่าขีดความสามารถในการเรียนรู้ของเราอะแตกต่างกัน เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ วิดีโอต่อไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไร No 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 plan ไว้แล้วค่ะ plan ไว้แล้ว รับรองว่ามีเนื้อหาดีๆมาฝากตามเคยอีกแน่นอนค่ะ บ๊ายบายค่ะ Hej hej. Håber I har en god dag.